ธรรม ตีนปล่อยจากฟ้าจากถ้ำลงหัวโมงโลกตายซ้ำไปเกิดเป็นเทวดาก่อนเมื่อศาสนาของพระพุทธเจ้าโคดมกลับมาเกิดได้บวชเป็นภิกษุพุทธเจ้าแสดงอาทิตตปริยายสูตรบรรลุอรหันต์เบิดนั่นก็มันทั้งสั้นแล้ว เมนทิกะ เทวดานั่นก็ดีเทวดากบ ก็ฟังธรรมพุทธเจ้าไอ้ฟังธรรมที่พระสงฆ์เพิ่นเพิ่นไปธุดงค์ เออเพิ่นก็ ทำวัดยามมื้อแลงเพิ่นก็ทำวัดกบตัวนั้นก็ขึ้นมาฟังซุมื้อซุมื้อ คนเลี้ยงงัวมาเห็นพอดีค้อนตีหัวปัวตายซ้ำแต่ว่าด้วยกระแสเสียงธรรมนี่เห็นบ่ ติดเข้าไปในหูในใจ รู้สึกเย็นวาบที่เดียวแล้วไปเกิดที่สวรรค์สันดาวดึงส์เสยแน่ สั้นตัว อย่างตามาโคสกะเทพบุตร เออบ่ได้ฟัง แต่ว่าเห็นพระปัจเจก เออตายด้วยความรักและเคารพพระปัจเจกก็ไปเกิดสวรรค์เสยเนี่ยนี่ก็ยังสั้นตัวมันยังสิบ่มี นั่นแหละ แก้พวกกัน บ่จักภาษาสัตว์ก่อน <laughs> เป็นยังสิเว้าบ่รู้เรื่อง เออ แล้ว เดี๋ยวว่าสัตว์บ่มีความคิดเด้มันมี เออบ่มีแต่สังเสชะนี่มันต้องแยกเป็นระดับระดับจะมาเว้ารวมแหม แยกตัวสังเสชะบ่มีอันนี้สัตว์บางชนิดไม่มีสัญญา จากบ่ล่ะบ่มี <coughs> จังซั่นแล้ว คือสังเสชะนั่นเอง บ่มีอันนี้พวกเฮาบ่จักดอก <laughs> สิคร้านอธิบายอยู่ฟังไปเรื่อยๆเอา สังเสชะบ่มีเด้อพวกนี้ มีแต่เนื้อหนังไว้รับร้อนรับหนาว รับเจ็บรับปวดนะพวกนี้ กับคำถามยังอีกล่ะ ที่ว่าอุทิศบุญให้แด่ พ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงเขาว่าได้ เด้อ ก็ต้องเคยเป็นพ่อแม่กันมาก่อนในอดีตศาสตร์ทั้งนั้นแหละมันจึงมาเป็นพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงกันเหมือนเดิมสำหรับคนที่เลี้ยงอย่างดีเด้บ่แม่นสำหรับคนที่เอามาฆ่าอันนั้นเป็นศัตรูกัน <laughs> เป็นคู่อาฆาตกันดอกกันจังซั่น แหละ จะมีหยังอีกดอก ที่ว่า เขาถามมามันหยังบุ ลืมล่ะ ถ้ามันคิดออก แท็กซี่มันบ่มาบ่บักหานี่มื้อนี้ นะ มันอยู่พุ่นติ แต่เขาถามหยังมันมาแนวใดดอกลืมแล้ว แต่ว่าเน้นเฮาจุดหมายมื้ออื่นนั่น เออ เฮาทานหยังก็สร้างเด้ออย่าขอจักบ่มันสิตัดผลที่ส่งไปหาพ่อหาแม่ เออยังเห็นแก่ตัวอยู่อย่าขอเด็ดขาด ทานซื่อๆโลด เออบ่หวังผลในทานบ่มีจิตผูกพันในผลในทานบ่ได้ปรุงการสังสมในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นใดๆทั้งสิ้น แม้ทานลักษณะนี้ท่านจนเกิดความเคยชินไปนิพพานได้ ฟังดีๆเด้อ จิตเฮาบ่มีที่ตั้งตั้งไว้หยังตั้งในความอยากได้อยากได้บ้านแบบนั้นอยากได้ รถแบบนี้หรืออยาก อยากเป็นหยังอยากเป็นผัวเป็นเมียกันอีกอยากเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกกันอีกนี่เอิ้นว่าบ่หวังผลบ่มีจิตผูกพันในผล จิตจึงบ่มีที่ตั้งบ่ได้ไปตั้งจุดหมายไว้ในความอยากได้และอยากเป็น ท่านเลยเป็นอุเบกขาเรื่อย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 นี่ประกอบประดับกับการได้ฟังธรรมแบบนี้พร้อม เออ มันบ่มีหม่องตั้งมันบ่มีความหวังมันบ่อยากเป็นหยังมันบ่อยากได้หยัง วางจิตเป็นกลาง เออท่านซื่อๆแล้วไปเลยแล้วไปเลยตลอดพวกนี้ตายแล้วไปสู่พรหมโลก จักว่าล่ะมันว่างเป็นอุเบกขาแล้ว สู่พรหมโลกตายจากพรหมโลกแล้วขึ้นสุทธาวาสอนาคามีเลยจากอนาคามีแล้วไปนิพพานเลยได้พวกนี้จักว่าล่ะ นั่นแหละท่านถึงนิพพานได้ท่านแบบนี้แต่ว่าสองหลอกสามหลอกอยู่ หลอกหลอกที่หนึ่งท่านบ่หวังหลอกที่สองสู่พรหมโลก ในพรหมกายิกา หลอกต่อไปก็คือสู่สุทธาวาสนี่ แล้วก็เข้าสู่นิพพานได้นี่ นี่แหละท่านที่มันมีผลมากมันมีแบบนี้ เออ นั่นแหละจึงบอกว่าว่าให้พากันหวังอีหยัง แล้วก็พยายามตั้งใจตอบแทนคุณมารดาและบิดา เออเฮาสิยกจิตเฮาขึ้นสู่ที่สูงอันดับหนึ่งและก็ยกฐานะในชีวิตครอบครัวขึ้นมาอันดับสอง อันนี้เป็นของผลพลอยได้จากว่าแต่ว่าจุดหมายตรงเฮาพยายาม ที่จะแทนคุณมารดาและบิดา นี่เอาที่หนึ่งเลยส่วนผลพลอยได้อันอื่นก็คือว่าเฮ็ดให้ฐานะครอบครัวดีขึ้นทั้งสิ้นนะก็ไว้ซะก่อนบ่ได้ไปเฮ็ดเพื่อจุดหมายนั่นจากว่าจุดหมายนี่คือเฮ็ดเพื่อมารดาและบิดาให้พ้นจากทุกขตะ ความทุกข์ยากอันสูงสุด ทุกขนาดเด้ไฟนรกอันนั้นเอาเหล็กซี่มาแทงเฮาสอดลงไปยังบ่ทันได้ทอเด้มันตกมาแล้วเด้มันจังฮู้จักได้นี่อุ้ยธรรมดาบ่ <laughs> เออมันเป็นมาพอแห้งแล้วเด้ จังเว้าความรู้สึกตัวนั้นได้ เออคือจังเอาอีหยังแส่ใส่หัวใจในความรู้สึกเฮาไว้พุ่นเด้แบบฮ้อนๆนั่นน่ะ ธรรมดาบ่ <coughs> จังว่าเน้นตัวนี้ เน้นแทนคุณมารดาและบิดาให้เพิ่นพ้น และเป็นวันสำคัญคือวันจุติจิตของพระพุทธเจ้าเฮา ในภัทรกัปนี่มือเดียวกันทั้งเบิดอยากว่าล่ะเนี่ยพระกกุสันโธโกนาคมนัสสะพระกัสสปะจนถึงพระโคตมะแม้พระศรีอริยะก็เป็นอันเดียวกัน จากกล่ะจังสั้นแหละ เลื่อนว่า เพิ่นเป็น พุทธาธิฐานเอาไว้ พุทธาธิฐานเอาไว้ ตามความเป็นจริงเลยเป็นธรรมะเลยเป็นสังฆาต้องอาศัยกำลังของหมู่สงฆ์จำนวนมาก คือพระโมคคัลลาเฮ็ดผู้เดียวบ่ได้นั่นแหละเป็นที่มาของคำว่า พระโมคคัลลาช่วยมารดาพ้นนรก หรือในพระสูตรว่าด้วยอุลัมพนสูตรหรือปุปปอันพนสูตรล่ะ ปุปปพันหะพนสูตรนี่แหละ สูตรหนึ่ง หมายถึงเพิ่นตรัสเอาไว้พระพุทธเจ้าเว้าไว้ ถ้าใครไปคนเอาเว้าไว้สี่ครั้ง พูดเว้าสามครั้งมิตรว่ามารดา ครั้งที่สี่จังว่าบิดา นั่นแหละจังสั้น นั่นแหละจังว่าผู้ใดอยากไปนำติดตามต้นขั้ว ของมันก็ไปนำเอาในพระไตรปิฎกนั่นแหละ ของเฮาบ่นำแล้ว เห็นชัดเจน เห็นคือคนเลยลงไปกอดเอาได้เลย เออหางบ่แม่นความคิดคือพวกเจ้ากอดเอาเด้ แต่เป็นจริงๆเฮาก็ทรงฌาน ปรับระดับจิตให้มันสู้กับภพเขาได้ตัวจักบ่ล่ะ เออ แค่ฌานสามก็เห็นได้แล้วล่ะกอดจับได้จักบ่ล่ะ พยานเฮาก็มีเด้ล่ะก็ยังเขียวเด้ล่ะ จักบอกกับไผอาจารย์ออกไปเบิ่งจานผ่านอยู่วายซั่นแล่นเข้าห้องดังเตอคนนึงย่าน ผีย่านผี <laughs> ผีจริงบ่หลอกเด้ แต่ผีหลอกบ่ได้จริงจักบ่ล่ะ เออผีจริงเทวดาเด้น่ะเขาเจ้าลงมานั่น จักบ่ล่ะ อันผีหลอกบ่จริงจักบ่ล่ะผีหลอกบ่แม่นเจ้าของหลอกเจ้าของนั่นแหละแล้วอ่านความคิดเจ้าของอันนั้น จังซั่นแล้วพยานเห็นก็มีเด้ล่ะ เราบ่จักไผ <laughs> บ่จักไผจักเว้ากับไผซั่นโอ้ยก็ยากลงไปเอาจับกันดีๆอีหลีนี่แหละ นั่นแหละอันนี้เอาตัวเองประกันตัวเองก็ซื่อดอกเว้าให้ฟังบ่ได้เว้าให้เชื่ออย่าเพิ่งเชื่อเด้อให้พวกเจ้าเห็นซะก่อน <laughs> ถ้าเห็นแล่นฟ้าลาบอีกแล้วพวกนี้เนาะ นี่แหละทุกคนพิสูจน์เอาเอง พากันตั้งใจใส่บาตรก็อุทิศในใจของเจ้าของเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้ว เออเพิ่นพาว่าก็ตั้งใจว่าไปนำเพิ่น เออเพิ่นพาสวดก็สวดไปนำเพิ่นเด้อ เฮามุ่งเน้นหวังเอามารดาบิดาอย่างเดียวอย่าเอาเจ้าของ มันหังได้เอาเองดอกบ่อยากได้หังได้แนวมื้อนี้จักบ่นี่ เออคือเว้าอยู่เดี๋ยวนี้แหละบ่อยากให้ไผมาเด้ล่ะมันคือมา เออทั้งด่าทั้งหายทั้งบ่บ่ม่วนเนาะ จักมาก็ด่าคนนั้นอีห่านี่อีนี่เนี่ยมีเบิด เออหังด่าหังมาจังซั่นแล้ว นั่นแหละ บ่อยากได้หังได้ คือคนปฏิบัติธรรมก็เหมือนกัน บ่อยากได้บ่อยากรวยบ่อยากมีหยังหังได้หังเป็นหังมีเด้ มันเอาตัวนั้นได้มาลากพวกเจ้าไว้จักบ่เอาความรวยเอาความอยากได้อยากเป็นเฮ็ดให้เฮาเขวจักก็ล่ะ เออคนภาวนามาดีๆเอาไปมามันไปภาวนาเห็นเลขครั้งที่หนึ่งไม่ซื้อครั้งที่สองไม่ซื้อครั้งที่สามซื้อถูกอยู่ ครั้งที่สี่ก็ถูกอยู่ เออครั้งที่ห้ากวาดเรียบคืนเลยศูนย์ได้บาดนี้ หรือบางพวกตั้งตัวเป็นอาจารย์แนวจังสันเอาไปมาเลยเป็นคนที่ตัวไปเลยจักบ่ เออเมื่อพูดโกหกบ่อยๆความน่าเชื่อถือก็หายไป แต่ความบริสุทธิ์ทั้งใจเลยบ่เกิดขึ้นเห็นบ่นี่ ไผสิมาหาพวกเจ้า และ จากการที่เน้นย้ำในหลัก ในสถานที่หลวงพ่อเน้นย้ำวิธีปฏิบัติเอาวิธีเดียวอานาปานสติโดยทรงฌานเจริญฌานด้วยอานาปานสติโดยเอาอาการปิติมาเป็นเครื่องยืนยันจับหลักเดียวอย่าจับหลายหลัก อย่าหลายใจมันบ่เป็นเอกะมันบ่เป็นหนึ่งอารมณ์บ่เป็นหนึ่งอารมณ์บ่ตั้งมั่นจิตบ่ตั้งมั่น บ่เป็นสมาธิ อย่าหนีจากฐาน แต่ผู้ใดฝึกไปแล้วก็เข้าใจ งั้นผู้ใดฟังดูหนักฐานที่ตั้งแห่งจิตก็คือเอาความรู้สึกไว้นี่อยู่นี่แหละ อยู่นี่อย่าหนีจากหลัก แม้นพบครูบาอาจารย์แล้วก็จะหนีจากครูบาอาจารย์เอาผู้เดียวนั่นแหละจักบ่ล่ะ แต่ให้มันถูกต้องตามธรรมเด้ล่ะเออเพิ่นสอนอริยสัจสี่เพิ่นสอนเรื่องพระนิพพานเพิ่นเด้จังไปตามนั้นถ้าสอนให้ขอหนีโลด สอนให้ซื้อเลขก็หนีโลดสอนให้สร้างนาคสร้างผีสร้างนั่นสร้างนี่หนี อย่าไป เออ พวกนั้นน่ะพวกต่ำมาจากบ่ล่ะอบายภพอบายภูมิเบิดพวกนั้น เป็นคนอยู่ดีๆสิไปอยากเกิดไปเป็นงูนี่แหมเนาะ <laughs> เออ หรือแม้กระทั่งการขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จังซี่ก็เศร้าบ่ถูก บ่เป็นไปตามความจริงบ่เป็น เออ ยิ่งพวกเดรัจฉานวิชาเนี่ยโอ้ยแต่มันมีจริงมาใส่กูในเถินก็ยังบอกอยู่เนาะ เออห้องเว้าท้าทายอยู่สิตลอดมันใส่ดากกูนี่ยังว่าอยู่ <laughs> จังซั่นแล้ว คือเราด่าพญานาคพญาเนกก็ด่าอยู่จังซี่แล้ว เออเฮาก็เข้าใจว่าด่าเนาะ ที่จริงทำความเห็นให้พวกเจ้าเห็นตรงว่ามันบ่แม่นมันบ่จริงมันบ่ใช่ มันบ่เสกสรรดลบันดาลยังไงเฮาได้ เออ มันบ่มีด่าดอกเออเขารู้หน้าในเฮานี่เออ ด่าคนให้มีสติขึ้นมาระลึกถึงความจริง อันด่านั่น เดี๋ยวก็ส่วนตาสินต้มกินมั่ง นาคสิง <laughs> เออพุ่นไป กลุ่มต้มของเขาอยู่อันธาตุพนมตัวเนาะตาสินเขาว่าท่านได้ใส่เกล็ดเบิดใส่ได้เครื่องโตได้สัตว์หูพอดีหลอกหนังไว้เฮาตาสินว่าต้มแมงกินหน้าเฮาก็ยังว่าอยู่ <laughs> เออถ้ามันมีมันก็สูญใส่เฮาตันตัวเนาะ มันสั้นแล้วอะไรมันบ่เป็นว่าให้เลิกงมงายกับสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ เออเพราะว่าเฮาอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น เลยหาขอจากสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วบ่เป็นตัวของตนเองเลยฟังธรรมพุทธเจ้าบ่เข้าใจเข้าใจว่านี่ ได้บ่รู้จักวิธีทางการทำตนเองให้พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ข้าตั้งไปอาศัยผู้อื่นให้จะเฮ็ดให้ของรวย เออเอาเว้าเต็มๆบ่รวยปานใดก็สร้างดอกเจ้าซื้อความป่วยบ่ได้ดอก ซื้อความป่วยบ่ได้ ซื้อความชราภาพต่างๆบ่ได้ซื้อความเจ็บบ่ได้แล้วก็ซื้อความตายบ่ได้ แม้นักวิทยาศาสตร์ที่มันว่าเก่งๆมันคือบ่เฮ็ดเครื่องป้องกันแก่ป้องกันเจ็บป้องกันป่วยและป้องกันตายให้แน่ เออ มันตายเบิดแล้วเด้พวกเก่งๆก็เลยเนาะ เออ จังซั่นแล้วพวกรุ่นใหม่ๆใส่น้ำคนตายเบิดนั่นแหละเนาะ เขาวางทฤษฎีไว้ให้หลักเฮ็ดนำเขา มีแต่กฎอิทัปปัจจยตาว่าตั้งแต่ที่เขามาเฮ็ดนะ เออฝรั่งเอิ้นบุคคลสัมพันธภาพ จังสั้นแล้ว ตั้งแต่เอาของพระพุทธเจ้านี่แหละไปเฮ็ดนั่นนะ เออเว้าเรื่องผมขนเล็บฟันหนังเรื่องเว้าเรื่องบอดี้โกบอดี้การ์ดบอดี้กายก็สร้างเว้านำพุทธเจ้าเบิด แม่ว่าล่ะ สรีระร่างกายจังซั่นกระดูกมิเท่านี้แขวมิเท่านี้เว้านำพุทธเจ้าหั่น มันได้คิดเป็นหาแม่นบ่เนาะ <laughs> เรื่องธาตุนั่นธาตุนี่โอ้ยพุทธเจ้ารู้หลายกว่านั้นอีก นานาธาตุญาณะนะรู้จักวัดได้สุขสัพพธาตุอีกสื่อที่พวกเขาว่าได้ตั้งกันมาพุทธเจ้ารู้ล่วงหน้าไปเบิดแล้ว เออแต่ว่ามันบ่เป็นไปโดยความพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดเพิ่นเลยบ่นำมาเว้าบ่สอน เป็นหยังสิบ่ฮู้มันฮู้เบิดแล้วแหละ เป็นหยังก็เป็นไปตายเด้อไผก็ดีรวยก็รวยไปตาย <laughs> ทุกข์ก็ทุกข์ไปตายนั่นแหละ จักว่าล่ะเออถ้าเฮาฟังธรรมะเข้าใจแล้วสุขกับทุกข์บ่ได้ขึ้นอยู่กับฐานะว่ารวยหรือจนเด้ อยู่กับการวางจิต อยู่กับการวางจิตเด้อ นั่นแหละแต่ว่าธรรมะพุทธเจ้าเท่านั้นสิแก้ได้ อันโลกแก้โลกบ่ได้เด้อ ตัณหาแก้ตัณหาบ่ได้ต้องพูดออกจากตัณหาแล้วมาแนะนำ ให้จึงจะได้วิธีการแก้ออกจากความ เกิดความแก่ความเจ็บและความตายนั่นแหละแต่ว่าที่แนะนำอยู่ตลอดตลอดนี่ พวกเจ้ามาฝึกเอาเด้อผู้ใดท่านเป็นก็ดี ฝึกการทรงฌานเจริญฌานฝึก ให้มันมีวิหารธรรมแห่งตนเลื่อนแห่งใจ อย่าแต่ความรู้สึกไปอยู่กับคนที่รักมั่งโอ้ยเป็นห่วงจังซั่นจังซี่คนที่เกลียดศูนย์อยากให้เขาตายมั่งเนาะ สาปแช่งเขามั่งนั่นคือกำลังทำลายตัวเองล้วนๆเด้ คิดเบิ่งดีๆเวลาใดก็สร้างที่เฮาโกรธเกลียดเคียดแค้นหวังทำลายทำลายให้บุคคลผู้นั้นเสียหายชีวิตทรัพย์สินเวลานั้นความรู้สึกของเฮากำลังถูกทำลายโดยตัวเองเด้ เวลานั้นเรากำลังทำลายตัวเองอย่างคาดไม่ถึง ถ้าตัวเองตายหัวใจวายตอนนั้นน่ะลงนรกเลยเด้นั่นน่ะเออ ผู้ใดพาลงมันบ่มีผู้พาเด้เจ้าของได้เป็นผู้พาเจ้าของเอง เออฉะนั้นจงเป็นผู้นำตนเองเด้ออาศัยธรรมะเพิ่นนี่แหละ ธรรมะพุทธเจ้าเฮาน่ะเป็นเครื่องนำ ตัวเองออกมานำตนเองบัดนี้จังซั่นแล้ว เออบ่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดในโลกนี้ในโลกใดก็สร้างสิมาเสกสรรดลบันดาลให้ผู้ใดสมหวังได้บ่มีทาง บ่มีว่าก็บ่แม่นบ่เป็นจริงไสยศาสตร์ก็บ่มีจริงเออถ้ามันมีจริงเขาว่าสร้างจรวดดอกเขาว่าสร้างระเบิดเขาสร้างปืนดอก เขาก็พวกไสยศาสตร์เท่านั้นแหละเนาะ เออ จมมุมมุมมัมมัมเขานี่มันสักตายโลดประธานาธิบดีบ่หั่นเนาะ เออจังซั่นแล้วแต่มันมีนั่นน่ะเออเว้าอยู่นี่เว้าท้าทายมาตลอดเด้แต่มีมันก็มาใส่เฮาทันตัว เออ มันเสือกว่าเฮามีซ้ำเนาะเออแต่ว่าเฮามีเอ้ยกูบ่ใส่เอาดอกน่าแหละออดตอดคือพ่อซ้ำนี่ไผก็ดี <laughs> พูดไปใส่เอาอันกษัตริย์ซาอุบุญเพิ่นจังรวยเนาะ ถ้ามันมีแน่จังซั่นแหละก็มันบ่มี เออมีแต่คนโง่ซั่นล่ะพวกนอนหลับไสยศาสตร์เป็นเรื่องของคนปัญญาอ่อน เออหรือบ่มีปัญญาเลยบ่ว่าตาอ่อนเนาะทึบเรียกว่าล่ะบ่มีดำมืดพวกนั้น เออคือพวกเจ้าไปเบิ่งน้ำหมอดูหมอเดาเด้อหมอนั่นหมอนี่มีแต่ผู้ทุกข์เนาะ เออ พวกรุ่นเฒ่าๆนี่ยังเห็น <laughs> พวกรุ่นพ่อตายแล้วบ่ตายนี่ <laughs> ยังเห็น สั่นแล้ว ให้ลบล้างออกให้ถือเอาพระธรรมเท่านั้นเด้อ ถือเอาเฉพาะธรรมคำสอนที่พระพุทธเจ้านำออกมา แสดงอยู่เดี๋ยวนี้แหละบ่แม่นธรรมหลวงพ่ออันนี้เป็นธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นความจริงของเพิ่น แล้วก็ใคร่ครวญตามความเป็นจริงก็เอาประสบการณ์จริงในชีวิตจริงของเจ้าของเองเป็นเครื่องชี้วัดเจ้าของเองกับคำสอน กับพระธรรมแต่เห็นตามความเป็นจริงแล้วอีกบ่โดนบ่นานเมื่อสัมมาทิฏฐิเกิดขึ้นแล้ว มันบ่โดนดอกไปนิพพานนั่นนะ นั่นแล้ว บ่มีผู้ใดมาละสุขละทุกข์ให้ไผได้นอกจากตนเองเด้อ ตนเองล้วนๆผู้อื่นเฮ็ดให้บ่ได้บุคคลผู้หนึ่งถึงความบริสุทธิ์แล้วนี่ จะทำให้บุคคลอีกผู้หนึ่ง ได้ความบริสุทธิ์ได้ด้วยเป็นอันไม่มีบ่มี นั่นแหละ แล้วก็รักได้ที่จะเสมอด้วยรักตนเป็นไม่มีเหมือนกันแต่หากเจ้าของก็นำตนเองสู่ธรรมะ ศึกษาธรรมฝึกหัดธรรมปฏิบัติธรรมโดยเฮาจะได้ความจริง เออเมื่อ รักตัวเองเป็นแล้วทำตัวเองเห็นทางพ้นทุกข์ได้แล้วก็นำผู้อื่นแล้วก็กระจายความรักอันเกิดจากตนก่อน เป็นเมตตาแล้ว แผ่กระจายสู่คนใกล้ชิด พ่อแม่บ่ผัวเมียบ่ ถ้าผัวถ้าเมียมันบ่ฟังกันกับป๋าแมงโลดเข้าใจว่าล่ะเออ จะไปหาตกนรกบกใหม่น้ำกันอีกนะอิหยังก็เลยเนาะ ป๋าโลดถ้าอันผัวขัด เมียมาวัดฟังธรรมมาปฏิบัติธรรมแต่ผัวขัดป๋ามันเลย แต่เมียขัดเมียขวางป๋ามันโลด ใหญ่มาจังเห็นกันตัวแม่ว่าสั่น เออบัดพ่อกับแม่เลี้ยงมากะแท้มันคือบ่แค่เนาะไปแค่หาแมงแบบสาวผัวใส่เมียหาเอาไม้ก็ได้ตัว <laughs> เห็นว่าสั่น บ่มีดอกหลักกิ่งหลักนิรันดร์ของคนนั่นน่ะบ่มี มีแต่ความรักของพระพุทธเจ้าเท่านั้นแหละความรักความเมตตาเท่านั้นแหละจึงเป็นนิรันดร์แท้เพิ่นบ่อยากให้คนที่เพิ่นฮัก ไปเกิดไปเวียนว่ายตายเกิดไม่ตายไม่อีกเห็นบ่เพิ่นจึงพา สร้างสมบารมีเข้าสู่พระนิพพานเพื่อจะบ่กลับมาเกิดมาตายอีกเห็นบ่จังซั่นตัว พวกเฮาบ่แม่นดอกบ่ทันตายมันก็ปากันไปเอาผู้ใหม่แล้วเนาะ <laughs> แม่นบ่ล่ะ เออ แต่ช่วยเจ้าว่าได้ปาดอกเจ้านะ เจ้ารักเดียวอยู่แต่เจ้าปาทั้งใจเจ้าปาทั้งกายวันใด ไปเห็นผู้ใหม่ก็มักเขาคือเก่า เออไปเหลียวเบิ่งเมียเจ้าของเอดเฮดอยู่เนาะ เออเทียบเท่ง หนังหน้าท้องย่านเตเสะอยู่ บัดเห็นผู้อื่นพาดว่าเด้เนาะ ตัวหลวงพ่อบ่ได้ดอกหน้า พ่อใหญ่นี่ก็คือกัน <laughs> วิหารเนี่ยเขียวตะหมากขิวว่าเด้บัดเลี้ยวเบิ่งผู้อื่นพุ่นละโอ้อีห่านี่ก็ว่าเด้ รูปปากพร้อมเนาะเอาสมาทาน เข้าชาติแล้วอันนี้ อิมาหังภควา อัตตภาวัง ตุมหากัง ปริจจชามิ ข้าแต่องค์สมเด็จ พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอมอบกายถวายชีวิต แด่องค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ขออาราธนาบารมี พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรม และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย สืบสืบกันมา มีพ่อแม่ครูอาจารย์ องค์หลวงตาบัวญาณสัมปันโนเป็นที่สุด ขอได้โปรดยกจิต ของข้าพเจ้าขึ้นสู่ภาวะ พระกรรมฐานทั้งสี่สิบทัศ พระปิติทั้งห้า พระวิปัสสนาญาณทั้งเก้า จงมาบังเกิดปรากฏ ในกายทวาร ในวจีทวาร ในมโนทวาร ของข้าพุทธเจ้า ณ การบัดเดียวนี้เถิด